สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับ <sighs> ผมเศร้า ผมเสียใจครับที่ไปเรื่อยแพ้แล้วไม่ฮะ ที่ซีรีส์นี้มันจบสักที <laughs> ผมบอกท่านผู้ชมแล้วไงครับว่าในซีรีส์นี้เนี่ยยังไงมันก็คือ Lakers in Six คนที่ปรามาสผมบอกว่าเดี๋ยวผมจะได้วิดพื้นอย่างแน่นอนเขาไปอยู่ไหนกันหมด แต่ว่าผมก็ไม่ได้ว่าอะไรเขาเพราะว่าเขาไม่รู้ไง เขาไม่รู้เหมือนที่ผมรู้อย่างที่ผมเห็น แต่ทำไมกูไม่ถูกหวยสักทีแต่นั่นแหละท่านผู้ชมครับในวันนี้ก็ต้องบอกว่าเป็นวันแห่งประวัติศาสตร์อีกอันหนึ่งถึงแม้ว่าในเกมจะไม่ได้สูสีอะไรมาก แต่ว่าก็เป็นเกมที่สนุกมากๆเกมหนึ่งซึ่งตรงนี้ผมต้องขอบอกท่านผู้ชมนี้ครับว่ามันเป็นเกมที่น่าเศร้าตรงที่อาจจะเป็นจุดจบของ Warrior Era ก็ได้ก็คือว่าในปีหน้าเนี่ยผู้เล่นอาจจะไม่อยู่เหมือนเดิม แล้วก็เราก็เห็นแล้วว่าความแก่ชรามันเริ่มเข้าคลืบคลานเข้ามาทำร้ายทีม Golden State Warriors ซึ่งคนที่เราเห็นชัดที่สุดเลยก็คือตัวเคลย์ทอมสันโอเค ตัวเคลย์ทอมสันอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องของความชราอย่างเดียวนะครับแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอาการบาดเจ็บที่เขาเคยมี ซึ่งสิ่งที่ทุกคนคาดหวังเอาไว้ครับก็คือเคลย์ Game หกเนี่ยมันไม่ใช่เคลย์ Game หกครับแต่มันเป็นเคลย์ Game Sick Sick ที่เขียนว่า S I C K ก็คือป่วย คือเคป่วยครับ พูดไปแล้วก็อย่าผวนนะ <laughs> คือต้องบอกเลยครับว่าในวันนี้เคลย์ทอมสันสร้างผลงานที่ไม่ดีเลยครับให้กับประวัติศาสตร์ของตัวเองคือเขาเป็นคนที่สูญเสียเยอะที่สุดเลยครับในเกมนี้ ไม่ว่าจะเป็นการโดนทำลายล้างเคลย์ Game หกไม่ว่าจะเป็นการทำให้พ่อแม่ผิดหวัง เพราะว่าต้องบอกว่าเคลย์ทอมสันเนี่ยเติบโตมาจากการเป็นแฟนเลเกอร์พ่อเขาก็คืออยู่ในทีมเลเกอร์แล้วพ่อเขาก็ทำงานที่ทีมเลเกอร์เขาโตมาดูเลเกอร์แล้วเขาก็หวังว่าอยากจะเล่นให้พ่อแม่ดูแล้วก็อยากจะเล่นในสนามที่เขาโตมาแบบว่าอยากจะโชว์ฟอร์มดีๆอะไรแบบนี้แต่กลายเป็นว่าโอ้โหมันสวนทางทุกอย่างเลยครับแล้วก็ไม่รู้ว่าเคลย์ทอมสันในปีหน้าเนี่ยจะโดนตัดเงินไหมคืออย่างนี้ครับเคลย์ทอมสันในปีหน้าจะมีค่าสัญญาเป็นปีสุดท้ายกับ Golden State Warriors อยู่ที่ สี่สิบสาม ล้านเหรียญซึ่งถ้าหากว่าเคลย์ทอมสันอยากจะต่อสัญญากับ Warrior ต่อไปตอนนี้เนี่ยมีข่าวที่ออกมาพูดว่า Warrior อยากจะให้เคลย์ทอมสันน่ะลดค่าตัวเองลงมาเหมือนที่แอนดรูว์วิกกินส์เคยทำในฤดูกาลที่แล้ว ซึ่งตอนแรกก็ยังแบบอึกอักอึกอักอึกยังไงเอ๊จะลดไม่ลดแต่พอมาเห็นเกมในวันนี้ครับมันก็ดูแล้วน่าจะสมควรแล้วแหละที่เคลย์ทอมสันควรจะลดค่าตัวลง ถ้าอยากจะต่อสัญญานะครับและตรงนี้เนี่ยมันก็มีสถิติที่บอกนะครับว่าใน สอง เกมแรกในซีรีส์ที่เจอกับเลเกอร์เนี่ยเคลย์ทอมสันเล่นดีนะครับมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มสูงถึง ยี่สิบเจ็ด แต้ม อันนี้คือ สอง เกมแรกนะครับแต่พอมา สี่ เกมล่าสุดครับเคลย์ทอมสันมีค่าเฉลี่ยในการทำแต้มเพียงแค่ประมาณ สิบ กว่าแต้มเท่านั้นเองคือประมาณ สิบ จุดเท่าไหร่ผมจำไม่ได้ประมาณ สิบจุดสี่ หรือ สิบจุดแปด แต้มนี่แหละซึ่งมันน้อยมากและยังไม่รวมถึงเปอร์เซ็นต์ field goal ที่มันค่อนข้างต่ำด้วย มันก็เลยทำให้แบบเอ๊ะนี่จะเป็นจุดจบของ Warrior หรือเปล่า เพราะก็ไม่รู้ว่าเดมอนกรีนจะยังอยู่กับทีมไหม ขออนุญาตดูสัญญาของเดมอนกรีนหน่อยนะครับเนี่ยครับสัญญาของเดมอนกรีนจะอยู่จนถึงฤดูกาลหน้า แต่ว่ามันเป็นสัญญาที่เป็น player option ที่เปิดโอกาสให้ตัวนักกีฬาเนี่ยได้เลือกนะครับว่าอยากจะอยู่กับทีมต่อ หรือว่าอยากจะออกแล้วย้ายไปอยู่ทีมใหม่ หรือไม่แน่ครับอาจจะยกเลิกสัญญาแล้วก็มาเซ็นเข้าใหม่ก็ได้ เพราะตัวเดมอนกรีนออกให้สัมภาษณ์นะครับว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยตัวเขาเองก็ยังอยากอยู่กับทีม Warrior ต่อไปนั่นแหละ เพราะเขาก็อยากอยู่กับคนที่แบบร่วมสู้ร่วมทุกข์ด้วยกันมาตลอด แต่ว่าเรื่องของ business ก็ business อีกทีนึง และทีมที่ทุกคนคาดว่าเดมอนกรีนน่าจะไปอยู่ก็คือเลเกอร์ทีมที่เพิ่งเอาชนะเขาเข้าไปนี่แหละ ก็ชอบเลบรอนเจมส์อะหลังๆเนี่ยโอ้ยอะเลบรอนเจมส์ is the greatest of all time he's the best แต่เอาจริงนะเลบรอนเจมส์เนี่ยผมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าใครในสนามเนี่ยจะเล่นดีไม่ดีไม่รู้เอาจริงวันนี้ตอนที่เลเกอร์ขึ้นนำในช่วงแรก สิบเจ็ด คะแนนเนี่ยที่วอริเออร์ตามมาได้ลดช่องว่างมาได้เนี่ยก็เพราะเลบรอนเจมส์นะยิงไม่ลงลูกแรกไม่พอตามมายิงอีกพิงพิง fadeaway ยิงอย่างนี้นั่นแหละคือแบบโอ้ทำเสีย turnover อีกโอ้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเลบรอนเจมส์ก็ยังคงรักษามาตรฐานไว้ได้อยู่ ยังเป็นตัวสำคัญของทีมอยู่ ซึ่งสิ่งที่ต้องชมเขานะครับ อันนี้ผมไม่ได้พูดถึงเรื่องของฝีมือแล้วนะ แต่ขอชมในเรื่องของการยืนระยะยาวนานมาตลอดกว่า ยี่สิบ ฤดูกาลท่านผู้ชมคิดดูนี่อายุ สามสิบแปด แล้วครับ ในขณะที่ตัวสเตฟเคอรีเนี่ยอายุ สามสิบห้า อายุน้อยกว่า สาม ปี แต่เราเห็นครับ อันนี้ผมไม่รู้คนอื่นเห็นไหมแต่ผมรู้สึกว่าวันนี้เคอรี่ยิงในจุดที่ตัวเองยิงอ่ะแต่มันไม่ลงและมันไม่ถึงครับ มันอาจจะเกิดจากเรื่องของสภาพร่างกายที่ไม่เหมือนเดิมคือปกติแล้วอ่ะถ้าที่ดูมา สองสาม ปีอ่ะลูกแบบนี้เคอรี่ต้องยิงลงครับ แล้ววันนี้เคอรี่ยิง สาม คะแนนแบบใช้คำว่ายิง สาม คะแนนแบบจอร์แดนพูล ยังจะแวะไปได้ คือตอนนี้มันมีกระแสมีคนอีกครับว่าเนี่ยที่เลเกอร์ชนะได้ในเกมนี้เพราะกรรมการกรรมการนกหวีดหวานซึ่งหากว่าเราดูตามสถิติมันก็ใช่ครับ เพราะว่าวันนี้เลเกอร์เสียฟาวล์แค่ สิบเจ็ด ครั้ง ในขณะที่โกลเด้นสเตทวอริเออร์เสียฟาวล์ถึง สามสิบ ครั้งมันมากกว่าเท่าตัว แต่ประเด็นสำคัญที่ทำให้โกลเด้นสเตทวอริเออร์ในวันนี้แพ้เนี่ยผมมีความเชื่ออันแรงกล้าเลยครับว่ามันเกิดจากการที่พวกเขายิงกันไม่ลงเองเคอรี่ยิง ยี่สิบแปด ลง สิบเอ็ด จอร์แดนพูลยิง สิบ ลง สาม อันนี้ปกติเคลย์ทอมสันยิง สิบเก้า ลง สาม ครับและถ้าหากว่านับตามสถิติที่มีโอกาสในการทำแต้มนะครับ Warrior ในวันนี้มีโอกาสยิงสูงถึง หนึ่งร้อยสาม ครั้งครับแต่ว่ายิงลงแค่ สามสิบเก้า ลูก ในขณะที่เลเกอร์เนี่ยมีโอกาสยิง เจ็ดสิบห้า ครั้งครับแต่ลง สามสิบห้า ลูกเท่ากัน ใช้โอกาสเปลืองน้อยกว่าถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและจริงๆนะครับในช่วงที่ Warrior กำลังไล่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 กลับมาเนี่ยพวกเขาพยายามจะยิง สาม แต่ยิงไม่ลงครับมันมีช่วงหนึ่งที่โอ้โห Warrior น่าจะประมาณช่วงกลางของ quarter ที่สองมั้งที่ Warrior ลดลงมาเหลือประมาณ สี่ แต้มครับแต่สุดท้ายทำไม่ได้เองมันยิงไม่ลงแล้วก็เสีย turnover แต่จริงๆนะในวันนี้โกลเด้นสเตทวอริเออร์แผนดีนะครับถ้าพูดกันตามตรงผมเห็นหลายครั้งเลยครับที่พวกเขาสร้างจังหวะให้ยิงกันได้โล่งๆโดยเฉพาะกับวิดิเซนโซแล้วก็จริงๆเคลย์ทอมสันน่ะ ก้ำกึ่งก้ำกึ่งครับมีจังหวะว่างยิงหลายครั้งแต่ว่าสุดท้ายยิงไม่ได้แล้วมันกลายเป็นแบบมันมีจังหวะที่เขาไปซูมหน้าเคลย์ทอมสันครับแล้วเคลย์ทอมสันแบบ แบบอยู่ในอาการแบบอัดอั้นแบบอยากยิงอ่ะอยากยิงอ่ะแล้วมันก็เลยกลายเป็นว่าเคลย์ทอมสันก็เร่งตัวเองยิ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 งอยู่นั่นแหละฮะยิงจะไม่หรอกอันนี้ผมถามแฟนวอริเออร์เลยอันนี้เป็นเรื่องจริงไหมอันนี้ผมไม่ได้พูดใส่ไข่นะเพราะปกตินะผมอาจจะเล่นมุกแต่ก็คิดไม่ทันช่างมัน <laughs> แล้วมันมีจังหวะหนึ่งครับดิวิเซนโซ่น่ะว่างสามคะแนนอยู่แล้วเคลย์ทอมสันจ่ายบอลให้เดมอนกรีนตรงกลางแล้วเดมอนกรีนจะจ่าย extra pass ให้วิเซนโซเพื่อยิงสามคะแนนโล่งๆซึ่งถ้าจ่ายได้วิเซนโซจะได้ยิงสามคะแนนแบบโล่งมากแบบไม่มีใครป้องกันเลยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นรู้ไหมครับคืออะไรสิ่งที่เกิดขึ้นคือเดมอนกรีนรับบอลแบบสุยอันนี้คือพลาดเองถูกไหมครับแล้วมันเกิดช็อตแบบนี้หลายครั้งแล้วได้ยิงโล่งๆไม่ลงคือแบบ ผมว่าในวันนี้จะไปโทษกรรมการอ่ะผมไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่ใช้คำว่าอย่างนี้ครับเกมก่อนหน้านั้นอ่ะอาจจะมีแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นด้วยบ้างในบาง play แต่ว่าในวันนี้มันมันไม่นะเออไอพวกจังหวะ blocking foul หรืออะไรอย่างงี้มันอาจจะมีแบบขัดตาแต่ว่าแบบสาเหตุหลักอะมันมันไม่ใช่กรรมการจริงๆเว้ยแล้วก็พูดถึงเรื่องของการเป่านะครับมันก็จะมีจังหวะที่ทางด้านของเดนิสโชโรเดอร์โดนไล่ออกจากสนามด้วยซึ่งตรงนี้แฟนเลเกอร์ก็บอกว่าเอออะไรกรรมการเป่าช่วยอะไรเนี่ยเดนิสโชโรเดอร์ยืนอยู่เฉยๆเนี่ยก็ยังโดนไล่ออกจากสนามเห็นไหมกรรมการก็เป่าช่วยโกลเด้นสเตทวอริเออร์เหมือนกันนั่นแหละ no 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 แฟนเลเกอร์เดี๋ยวก่อนครับสาเหตุที่เดนิสโชโรเดอร์โดนไล่ออกจากสนามเนี่ยไม่ใช่เพราะว่าเขายืนเฉยๆแล้วเอาหน้าไปใส่บอลของเดมอนกรีนนะครับเพราะถ้าหากว่าเราดูดีๆตั้งแต่เกมที่แล้วนะครับตัวเดนิสโชโรเดอร์ไปพูดใส่เดมอนกรีนพูด trash talk แบบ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 ตลอดแล้วจนสุดท้ายครับก่อนหน้านี้เดนิสโชโรเดอร์ไปพูดแล้วเดมอนกรีนก็ผลักเอิกไปแล้วทีนึง ภาษาอีสานผลักเอิกถ้าพูดภาษาไทยก็ผลักอกไปแล้วทีนึงโอ้ยอย่ามายุ่งกับกูนะสักพักผ่านไปไม่ถึงสองนาทีมาอีกแล้วครับจังหวะเดมอนกรีนมาปุ๊บมีบอลอยู่ในมือเดนิสโชโรเดอร์เอาหน้าเข้าไปพูดพูดพูดนิดนึงแล้วกลายว่าเดมอนกรีน บักอันนี้แหมตายเถื่อเลยเด้อมึงเด้อ เลยเอาบอลน่ะไปยันใส่หน้าของเดนิสโชโรเดอร์นิดนึงแล้วก็เลยกลายเป็นว่ากรรมการก็เลยตัดสินว่าเนี่ยโดยมอนกรีนโดน technical foul เอาบอลไปยัดหน้าใส่คู่ต่อสู้ในขณะเดียวกันสาเหตุแห่งการทะเลาะเบาะแว้งมันก็เกิดจากที่เดนิสโชโรเดอร์มาพูดปากดีใส่นั่นแหละมันก็เลยทำให้เราเนี่ยไม่สามารถก้าวข้ามผ่านความขัดแย้งได้นี่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกรรมการเองผมว่าเขาก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะอ่ะอันนี้คือขอเคลียร์เรื่องกรรมการไปก่อนนะครับว่ามันไม่อันนี้แล้วก็เรื่องของการยิงไม่ลงอันนี้ก็ยอมรับและสุดท้ายครับหลังจากที่จบเกมนะครับมันมีภาพที่น่าประทับใจก็คือตัวสเตฟเคอร์รี่แล้วก็เลบรอนเจมมากอดกันครับโอ้โหภาพนี้เนี่ยต้องบอกว่าอาจจะเป็นตำนานเลยก็ได้เพราะนี่ครับอาจจะเป็นกอดสุดท้ายของเลบรอนเจมส์และเคอรี่ในฐานะของคู่แข่งในสนามครับผมมีความรู้สึกว่าตอนนี้เรากำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่แล้วฮะหมายถึงว่าในปีหน้ามันจะไม่ใช่ Golden State Warrior มันจะไม่ใช่เลบรอนเจมส์ไม่ว่าเลบรอนเจมส์จะไปอยู่ทีมไหนก็ตามที่จะเป็นมหาอำนาจคือตอนนี้มันก็เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงแล้วอะแต่ว่าโอเคเห็นไหมครับเลบรอนยังคงเข้ารอบแต่ว่าในปีหน้ามันผมว่ามันไม่ใช่แบบ absolutely ไม่ใช่แล้วอะมันจะกลายเป็นแบบ gen ใหม่แบบชัดเจนอะเหมือนตอนนี้ที่ เอ ไอ กำลังเข้ามาครองโลกแทนที่แทนที่อะไรสักอย่าง <laughs> คิดไม่ออกแต่เหมือนกับ เอ ไอ ที่กำลังเข้ามา มันจะเป็น gen ใหม่ไปแล้วครับตอนนี้ซึ่งความรู้สึกผมที่เห็นทั้งคู่กอดกันน่ะมันก็เลยมีทั้งความเศร้าแล้วก็ความยินดีที่แบบเอาจริงจบสวยนะครับการแข่งขันของสองคนนี้ อันนี้ถ้าพูดในเชิงของเฉพาะเลบรอนเจมส์กับเคอรี่นะครับสองคนนี้จบสวยแล้วครับเคอรี่ประสบความสำเร็จได้แชมป์มาเยอะกว่าเลบรอนอีกใช่ไหมโอ้ได้สี่ทีเท่ากันกับเลบรอน แล้วเลบรอนเจมส์กำลังจะตามหาแหวนวงที่ ห้า ซึ่งถ้าได้แหวนวงที่ ห้า เขาก็บอกว่า it's time my friend นี่แหละคือช่วงเวลาที่เลบรอนเจมส์จะพังงาดขึ้นมาสูสีกับไมเคิลจอร์แดนหรืออาจจะข้ามก้าวผ่านไปแล้วถึงแม้ว่าสถิติทุกอย่างจะก้าวข้ามผ่านไปแล้วก็ตามบางคนก็จะบอกว่า no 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 ยังไม่ได้ถึง หกแชมป์มันยังไม่ได้ three-peat อันนี้แล้วแต่คนคิด อันนี้ผมพูดถึงความคิดเห็นของแต่ละคนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ แต่ถ้าหากว่าย้อนกลับมาที่สเตฟเคอรีและเลบรอนเจมส์มันสวยงามมากเลยนะ แต่ถ้าถามว่าใจหวังอ่ะอยากให้ปีหน้ามาเจอกันอีกไหม อยากมากเลยครับ เพราะมันสนุก มันสนุกจริง ๆ ใช่ไหม ถึงแม้ว่าผมเข้าใจแฟนวอริเออร์อาจจะแบบไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ แต่เฮ้ย ผมรู้สึกยินดีนะที่ได้อยู่ร่วมเป็นประวัติศาสตร์แล้วตอนไลฟ์เนี่ยโอ้โห มันสนุกมากเลยครับ ท่านผู้ชมรู้สึกยังไงช่วยบอกกันหน่อย อันนี้มันอาจจะไม่ใช่เรื่องของข่าวสารนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้เกมนี้ผมต้องขอยอมให้จริง ๆ แต่ว่าคนที่อยากจะพูดถึงที่สุดเลยก็คือจอแดนพู จอแดนพูในวันนี้เอาจริงไม่ได้เล่นแย่นะครับ เล่นโอเคอยู่ แต่ว่าสุดท้ายก็มาเหงาในช่วงท้ายครับ มันเลื่อนล้มอะไรบ่อยขนาดนั้นวะแต่โอ้ยมีช่วงหนึ่งครับช่วงมัน quarter สามมั้งจอแดนพูโอ้โหข้ามเข้าหาห่วงได้ฟาวลงนู่นนี่นั่นจ่ายได้ assist เฮ้ยพอเริ่มมาเริ่มมา แต่ว่าสุดท้ายก็โดนกองเชียร์ของเลเกอร์ครับกองเชียร์ของเลเกอร์ในวันนี้ค่อนข้างมีผลเหมือนเกมที่เมมฟิสมาเล่นในบ้านเลเกอร์เลยครับถึงจะไม่ใช่การตะโกนโห่นะครับแต่ทุกครั้งที่เลเกอร์ได้แต้ม เลบรอนเจมส์ถือบอลอยู่ก็ลุกขึ้นมาแล้ว คือเราจะเห็นบรรยากาศในสนามมันทุกอย่างมันให้กำลังใจแบบเลบรอนเจมส์ the ball is in his hand แล้วข้ามข้ามข้าม วันนี้เลบรอนเจมส์ข้ามใส่รัวๆซึ่งมันก็เป็นผลมาจากที่แอนดรูวิกกินน่ะมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณซี่โครงใช่ไหมตอนแรกก็บอกว่าอาจจะลงเล่นไม่ได้แล้วอยู่ดีเอ้าทำไมวิกกินได้ลงเล่นวะโกหกปะเนี่ยโกหกปะเนี่ยมันใช่ปะเนี่ยหลอกปะเนี่ยแต่พอเราเห็นวิธีเล่นแล้วผมก็สัมผัสได้เลยครับว่าวิกกินเนี่ยเจ็บจริงๆ แต่อันนี้อาจจะฝืนกลับลงมาเล่นให้ช่วยนะครับแต่ว่าพอปะทะปุ๊บเหมือนเลบรอนเจมส์ก็รู้ตัวครับว่าความแข็งแรงของวิกกินเนี่ยเหมือนจะอาจจะแหยงบ้างเลยอ่าถ้าย้อนกลับไปดูนะครับในช่วงแบบต้นเกมในช่วงสามนาทีแรกเลบรอนเจมส์อะ test เลยครับมาถึงปุ๊บขอข้ามเข้าหาห่วงก่อนเลย test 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 พอข้ามเข้าหาได้อ้าวรู้แล้วเฮ้ยเจ็บจริงนี่นะ ไม่ได้โกหกเนี่ยครับในช่วง quarter แรกเลบรอนเจมส์ไถเข้าไปเล่นวงในเนี่ยประมาณ สี่ ครั้งนะครับแล้วก็ยิง สาม แต้มแค่ครั้งเดียว แล้วพอมาช่วง quarter สองก็ผ่อนๆหน่อย แต่พอเข้าสู่ช่วง quarter ที่ สาม ครับท่านผู้ชมครับเลบรอนเจมส์มีโอกาสทำแต้ม หก ครั้ง ทุกครั้งคือไหลเข้าหาห่วงหมดเลยครับไม่ยิง สาม อีกแล้วครับเอะอะดันเข้าสู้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 เพราะรู้ตัวเองเข้าได้ซึ่งมันมันผิดปกติเพราะลองที่เราเห็นโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเลบรอนเจมส์จะยิง สาม คะแนนเยอะมาก แต่ในวันนี้เลบรอนเจมส์ยิง สาม คะแนนแค่ สาม ครั้ง แสดงว่านี่ครับนี่คือจุดสำคัญเลยครับที่ทำให้แต้มมันห่างแอนดรูวิกกินส์ในวันนี้มีโอกาสลงเล่นแค่ แปด นาทีครับแล้วก็ได้ยิงแค่ครั้งเดียวแล้วก็แบบออกมาเลยคือคือไม่ไหวอะครับคือมันก็เลยแบบกลายเป็นว่าแบบไม่มีตัวป้องกันเลบรอนเจมส์ครับอันนี้พูดเห็นไหมเหมือนที่ผมพูดในคลิปที่แล้วเป๊ะเลยครับพอไม่มีคนป้องกันเลบรอนเจมส์เท่านั้นแหละเรียบร้ และที่สำคัญคือเลเกอร์เนี่ยนอกจากจะไม่มีคนป้องกันเลบรอนเจมส์นะยังไม่มีคนป้องกันออสตินลีฟได้ด้วยครับออสตินลีฟเนี่ยวันนี้ก็ต้องบอกว่าโอ้โห ใช้คำว่าผีเข้าไหมคือออสตินลีฟเนี่ยยิงยังไงก็ลงแล้วมันมีช็อตเด็ดตรงที่ไป crossover ใส่สเตฟเคอรี่คือแบบลอดขาหนึ่งทีแล้วก็ไป behind the back เล่นปุ๊บมายิงเคอรี่แต่มาตีมือเรียบร้อยได้ฟาวลงแถมยังยิงครึ่งสนามลงอีกแบบนี้แบบใจมันก็ยิ่งมาดิครับตอนจังหวะยิงครึ่งสนามลงแล้วทุกคนในสนามก็โอ้ เลบรอนเจมส์ is the best เอาไม่ใช่คนละคนคนละคนโอ้ออสตินลีฟนี่จนเขาบอกว่าออสตินลีฟเนี่ยต้องได้สัญญาอย่างน้อยเนี่ยร้อยสี่สิบล้านเหรียญต้องได้เท่าจอแดนปู แต่เยอะขนาดนั้นปีหน้ามาเล่นโง่เลย <laughs> Get paid you know ได้เงินแล้วเอาเงินไปใช้เอาเงินไปกินซานตาเฟ่อ่ะอ่าที่ผมพูดถึงซานตาเฟ่เนี่ยมันไม่ใช่อะไรเพราะว่าผมไปดูคลิปของรายการเจาะใจแล้วแบบว่าไปดูเจ้าของแกเป็นเจ้าของของซานตาเฟ่แล้วแกพูดถึงสูตรความสำเร็จเป็นคลิปเมื่อประมาณเจ็ดปีที่แล้วแล้วผมชอบมาก ฮัลโหลเจ้าก้อย อันนี้คือเรื่องเรื่องกางเกงนะ เรื่องผ้าครับกำลังซื้อเครื่องจักรนะครับ เอามาเย็บเพื่อที่จะเอามาว่าก็สาธุขอให้เครื่องมันมาทันก่อนที่จบเพย์ออฟนะครับ ไม่งั้นเนี่ยในช่วงปิดฤดูกาลมันเนี่ยผมไม่มีรายได้เลยนะ มาดูเดี๋ยวเราต่อเออก็คือเรื่องของคุณสุรชัย ใช่แกชื่อสุรชัยฮะ แกพูดถึงความสำเร็จไว้ว่า คนเราเนี่ยเวลาทำธุรกิจหรือทำอะไรสักอย่างมันจะล้มล้มเหลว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 แล้วสุดท้ายมันค่อยมาสำเร็จแล้วพอสำเร็จปุ๊บก็อาจจะล้มเหลวอีกแล้วค่อยกลับมาสำเร็จอีกมันก็จะเป็นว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 นอย่างนี้มาเรื่อยๆ อันนี้เป็นแบบเป็นข้อสรุปประมาณนี้นะครับ ซึ่งสุดท้ายแล้วแกบอกว่าคนที่จะชนะในเกมที่ตัวเองเล่นที่ตัวเองกำลังเดินอยู่เนี่ยคือคนที่ไม่เลิกและคนที่ไม่ยอมแพ้ แล้วผมมาเห็นภาพเคอรี่พอดีแบบโอ้โห ปีที่แล้วเพิ่งได้แชมป์อ่ะแล้วปีนี้มาก็มานั่งร้องไห้โอ้ เห็นแล้วก็สงสารว่าคนก็บอกว่าเคอรี่แบกทีม แต่อันนี้สงสารก็สงสารแฟน Golden State Warriors นะครับ แต่ถามว่าสะใจไหมก็สะ <laughs> ไม่สะใจไปทับถมกันนี่เอ๊ะกำลังซึ้งอยู่เลยมาทับถมทับถมอะไรดูกีฬาต้องมีแพ้มีชนะมันไม่มีคำว่าล้มเหลวหรอกครับ มันมีแค่ว่ากำลังก้าวเข้าสู่ความสำเร็จเท่านั้นเอง แต่ก็เป็นซีรีส์ที่ดีอ่ะจบขอจบแค่นี้แล้วกันนะครับ ส่วนว่า Warrior จะแตกไหมเนี่ย เดี๋ยวก็อยู่ที่การเซ็นสัญญาครับ ส่วนสตีฟเคอร์ก็ยังออกให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมนะครับ บอกว่าตอนนี้ทั้งเดมอนกรีนทั้งเคลย์ทอมสันแล้วก็สเตฟเนี่ยเป็น core ผู้เล่นของเราแล้วก็ยังมีเหลืออยู่ ยังพอมีข้อเสนอให้พวกเขาให้ได้อยู่ร่วมกันได้อยู่ แล้วก็บอกว่านี่ยังไม่ใช่ end of the road ยังไม่ที่สุดทาง Dynasty ของ Warrior ยังไม่จบเพียงเท่านี้ เหลือแค่ว่า organization หรือว่าองค์กรของเราจะตัดสินแบบไหน เราต้องมารอดูกันอีกที อ่า ปีหน้า เอามาว่ากันใหม่ เอาแต่ถ้าสมมติท่านผู้ชมคิดดูดิ ถ้าสมมติปีหน้านะ Golden State Warrior พลิกกลับมาได้แชมป์ได้นะป๊าดโคตร story โคตรโหดโคตรเลยแต่ว่าแบบยาก แต่ว่าปีที่แล้วตอนที่พวกเขาได้แชมป์ก็ยากเหมือนกันก็ทำได้อะ ก็ไม่แน่ว่ะคือจริงๆอ่ะผมมองว่าถ้าในปีนี้จอร์แดนพูลไม่เล่นเหงาขนาดนี้เคอรี่จะเล่นได้มีประสิทธิภาพกว่านี้ครับเพราะเคอรี่อ่ะลงเล่นนานเนี่ยครับสเตฟเคอรี่ครับคือคนที่ลงเล่นนานที่สุดในเกมนะครับคือสามสิบเก้านาทีแล้วจริงๆคนที่ต้องมารับหน้าที่แทนที่คอยเป็นตัว run ในการยิงสามในการเนี้ยมันคือจอร์แดนพูลแต่กลายเป็นจอร์แดนพูลเล่นไม่ได้จอร์แดนพูลน่ะจริงๆเอ้ยลงเล่นแค่ประมาณไม่ถึงสิบนาทีเองมั้งแต่ว่าที่แบบว่าเวลาใน box score มันได้เยอะมาเป็นยี่สิบสามนาทีอ่ะเพราะว่าได้มาลงเล่นช่วงท้ายไงมันก็เลยแบบเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นมาแต่ว่ามันกลายเป็นไม่มีคนแบ่งเบาเลยเคอรี่ต้องมาถือบอลให้อย่างเงี้ยตลอดอย่างเงี้ยมันเลยทำให้ขาลอยครับยิงไม่ถึงจริงๆถ้าท่านผู้ชมย้อนกลับไปดูนะเคอรี่ยิงสั้นยิงสั้นอย่างที่ผมบอกแหละร่างกายไม่ไหวจุดที่เคยยิงลงมันยิงไม่ลงอ่ะแล้วคนป้องกันเป็น เอ ดี ด้วยไงเออพูดถึง เอ ดี ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่เขาสุขสมอารมณ์หมายที่สุดแล้วครับเพราะว่านี่น่าจะเป็นปีแรกในอาชีพของเขาเลยนะครับที่ชนะ Golden State Warriors ในรอบเพลย์ออฟเพราะก่อนหน้านี้โดนตบโดนตบโดนตบมาตลอดแล้วปีที่ได้แชมป์กับเลเกอร์คือไม่ได้เจอกับ Golden State Warriors นะครับคือ Warrior ตกรอบไปก่อนแล้วเข้าไปอ้าววุ้ยลอนนี่วอลเกอร์วันนี้ก็ยังแบบเล่นดีอ่ะคิดดูดิลอนนี่วอลเกอร์รู้ไหมครับผมอ่ะเห็นแล้วนึกถึงอะไรนึกถึงฟุคุดะครับในทีมเรียวนั้นน่ะไอตัวที่แบบเป็นตัวทำแต้มที่แบบต้องด่าโค้ชอ่ะที่มันระเบิดพลังออกมาตอนที่แข่งกับโทคุอ่ะเหมือนตัวนั้นเลยครับเป็นตัวทำแต้มจ๋าด้วยนะประเด็นดูดิวันนี้ยิงแปดลงสี่ครับมีสิบสามคะแนนคือไม่ได้เด่นด้านอื่นเลยครับด้านอื่นไม่มีเลยครับ rebound ไม่เอา assist ไม่เอากูไม่เอากูเอาแต่แต้ม <laughs> เอาแต้มอย่างเดียวดูดิมันยิงสามแต้มลงสามลูกอ่ะสาธิตเลเกอร์แล้วเหรอวะขออนุญาตข้ามมาที่เลเกอร์กับเดนเวอร์ครับคู่นี้เนี่ยเป็นอะไรที่น่าสนใจตรงที่มันกลายเป็นว่าเหมือนเลเกอร์เป็นตัวแพ้ทางเดนเวอร์นักเก็ตเลยนะครับเพราะอะไรรู้ไหมเดวิดจะเป็นจะต้องคุมพื้นที่ใช่ไหมอ่ามึงจ่ายคนนู้นเดี๋ยวตามไปทิ้งมาคนนี้เดี๋ยวตามไปห่างกันประมาณเก้าหนึ่งตลอดแต่พอเป็นนิโคลาโยคิชปุ๊บแอนโทนีเดวิดอาจจะต้องตามประกบนะครับพอตามประกบเสร็จปุ๊บสิ่งที่นิโคลาโยคิชทำคืออะไรครับคือจ่ายออกมันเลยทำให้อีกสี่คนน่ะหลุดออกจากพื้นที่การป้องกันของแอนโทนีเดวิดได้ง่ายและก็ยิงลงได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยกลายเป็นว่าในเกมหน้าเนี่ยการป้องกันของแอนโทนีเดวิดอ่ะอาจจะถูกปิดเอาไว้ครับด้วยเรื่องของเรื่องของ spacing แต่สุดท้ายอยู่ที่ว่าอีกสี่คนของทีมเดนเวอร์นักเก็ตที่ได้รับบอลจากนิโคลาโยคิชไปอ่ะจะสามารถยิงได้หรือเปล่ามันอยู่ที่เนี่ยเลบรอนเจมส์ออสตินลีฟเดนโจรอสเซลอะไรเนี่ยจะป้องกันได้ไหมซึ่งคนที่น่าจะโดนเจาะที่สุดนะครับอันนี้ผมขอวิเคราะห์นะครับเป็นเลบรอนเจมส์ครับ อันนี้พูดตรงๆเลยขอขอขออภัยแฟนคลับเลบรอนเจมส์ด้วยแต่ว่าเลบรอนเจมส์อ่ะถ้าสมมุติว่าต้องวิ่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 งตลอดอย่างเงี้ยในช่วงแรกอาจจะได้แต่พอเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังเนี่ยเลบรอนเจมส์ผมว่าน่าจะช้าลงแล้วแกเป็นคนเซเลเกอร์ก็น่าจะรู้ใช่ปะแกเป็นคนชอบแบบยืนดักยืนแบบไม่ได้ตามขนาดนั้นแต่ถ้าสมมติว่านิโคลาโยคิชถือบอลปุ๊บแล้วคนอื่นอีกสี่ทีมของเดนเวอร์วิ่งสลับกันใช่ไหมแล้วพยายาม cut เข้าตรงกลางเพื่อ layup หรืออะไรอย่างเงี้ยอ้าว เงี้ยเลบรอนเจมส์ตามไม่ทันนะคือเขาต้องเจาะที่ที่เลบรอนเจมส์อยู่แล้วสาเหตุเพราะนั่นแหละอย่างที่บอกไปคืออายุมากแล้วและถ้าเลบรอนเจมส์เหนื่อยเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเลบรอนเจมส์เองก็ยิงไม่ลงก็ข้ามหาเข้าหาห่วงไม่ได้ถูกไหมครับผมมีความเชื่อว่าอ่ะเดี๋ยวพอคู่นี้มาเจอกันนะนิโคลาโยคิชจะต้องไปอยู่ใกล้ๆแอนโทนีเดวิดก่อนแล้วก็แบบพยายามพาเดวิดกระเถิบกระเถิบขึ้นมาจากที่ใต้แป้นมาอยู่ที่ high post บ้างขึ้นมาแถวนี้บ้างแล้วพ่ออย่าลืมนะครับว่านิโคลาโยคิชอ่ะยิงสามแต้มได้นะครับ ยิงแม่นกว่าที่เดวิดอีกนะครับ อันนี้ไม่ได้ขู่แต่ผมมีความรู้สึกว่าเดนเวอร์คือทีมชนะทางเลเกอร์จริงๆ แล้วเอาจริงคนอื่นในทีมของเลเกอร์ใครป้องกันดีอะที่เด่นในเรื่องของเกมป้องกันนะครับรุยฮาชิมุระนี่ไม่ต้องพูดถึง จังหวะหนึ่งหนึ่งรุยฮาชิมุระไม่ดีครับ ต้องมาซ้อนเอา แล้วดิโจรัสเซลเหรอ ก็ยังไม่ ออสตินลีฟเหรอ ก็กลางกลางเดนิสโชโรเดอร์เหรอ ป้องกันด้วยปาก <laughs> อาจจะต้องเป็นทางด้านของเนี่ยครับจาเรตแวนเดอร์บิลที่ต้องเข้ามาช่วยแต่ว่าจะไปปิดใครเหรอ ก็ต้องรอดูอีกทีหรือว่าทริสเตียนทอมทริสเตียนทอมสันอย่างนั้นเหรอ ไม่แน่นะ double center นะ แต่เอาคนอื่นเถอะเอาคนอื่นดีกว่า แต่ผมเชื่อว่าจาเรตแวนเดอร์บิลน่าจะมีผลน่าจะได้ลงเล่นเยอะครับ ในซีรีส์ที่เจอกับเดนเวอร์นะครับมาดูอีกคู่หนึ่งนะครับ คู่ของนิวยอร์กนิกส์กับไมมี่ฮีทที่ไมมี่ฮีทเนี่ยสามารถชนะได้วันนี้บางคนก็บอกว่า โอ้ไม่เห็นพูดถึงคู่นี้เลย ผมไม่ได้ดูมาแข่งเช้าด้วยเนี่ยแล้วก็บอกว่าไม่เห็นมีใครปลอบใจนิวยอร์กนิกส์เลย จะปลอบใจทำไมครับเขาก็แพ้ปกติอยู่แล้ว อีกคู่หนึ่งก็คือบอสตันเซลติกกับซิกเซอร์นะครับ ก็จะทำการแข่งขันกันในวันที่ สิบห้า พรุ่งนี้ เอ็น บี เอ เขาหยุดเพราะว่าประเทศไทยเลือกตั้งนะครับเขาให้เลือกนายกกันก่อนแล้วหยุดแล้วเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีหนึ่งในเช้าวันที่ สิบห้า ส่วนบอสตันเซลติกกับซิกเซอร์ถ้าหากว่าอยากให้ใครชนะสำหรับผมนะครับผมอยากให้บอสตันเซลติกชนะ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะถ้าคู่ชิงครับเป็นเลเกอร์เจอบอสตันเซลติกครับโอ้โห โอ้โห พูดแล้วก็ขนลุกอ่ะท่านผู้ชมคิดดูดิเลเกอร์เจอบอสตันเซลติกคนมาดูในสนามแน่ๆคือใครรู้ไหมเมจิกจอห์นสันและแลร์รี่เบิร์ดป้า กูทำอะไรของกูวะเนี่ยท่านผู้ชมคิดดูนะ ในสนามแข่งกันนะเมจิกจอห์นสันกับแลร์รี่เบิร์ดตำนานอยู่คนละสองฝั่งยืนกอดอกอยู่ เอา feel เหมือนในอนิเมะเป็นตัวแบบว่าค้ำพลังออร่าเสร็จปุ๊บในสนามเป็นเลบรอนเจมส์ผู้นำทีมและอีกฝั่งหนึ่งคือเจสันเททัมชายผู้เป็นตัวแทนโคบี้ไบรอัน story อย่างล้นอย่างเยอะแล้วคู่นี้เราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นคู่ปรับแห่งประวัติศาสตร์ของบาสโลกของบาส เอ็น บี เอ มัน มันสนุกแน่นอนมันบีบคั้นแน่นอนแต่นี่คือในอุดมคติครับ เพราะถ้าดูตามสถิติแล้วเนี่ย ผมมันมีความรู้สึกว่าซิกเซอร์น่าจะชนะครับผมมันมีความรู้สึกแบบนั้นนะครับแต่ไม่การันตีแต่มีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะซิกเซอร์ถ้าถามผมตัวผู้เล่นดีกว่าแต่ว่าโค้ชมันเหงา โค้ชเล่นเกมเจ็ดทีไรมันก็แพ้ตลอดเลยด็อกริเวอร์ <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ผมคาดหวังไว้นะครับก็คือถ้าเรียงเป็นหกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับคู่ที่ดีที่สุดในรอบชิงนะครับที่ผมอยากให้เกิดขึ้นก็คือเลเกอร์ปะทะกับบอสตันอันนี้จะเป็นเรตติ้งสูงสุดแล้วก็รองลงมานะครับก็จะเป็นเลเกอร์ปะทะกับซิกเซอร์อันดับที่สามคือเลเกอร์ปะทะกับไมมี่ฮีทครับเห็นไหมฮะเรตติ้งดีไม่ดีที่สุดเนี่ยอยู่ที่เลเกอร์ครับเพราะเลเกอร์ฐานแฟนเขาเยอะเดนเดนเวอร์นักเก็ตอ่ะเล่นเก่งนะครับไม่ใช่ว่าเดนเวอร์ไม่ดีเดี๋ยวจะบอกว่าเอากำพลทำไมมีแต่เลเกอร์วะสามสี่อันดับแรกมึงเป็นติ่งเลเกอร์ไหมก็ก็ไม่ อะไรขนาดนั้นแต่ว่าลองเปรียบเทียบครับระหว่างเลเกอร์เข้ากับเดนเวอร์เข้าอ่ะโอ้ยแฟนคลับมันต่างกันอยู่แล้วครับแต่ว่าพออันดับต่อมากลายเป็นพออันดับต่อมานะครับเดนเวอร์นักเก็ตมาเจอกับซิกเซอร์จะเป็นคู่ที่แบบน่าสนใจที่สุดในเชิงของฝีมือนะครับกูนับถูกป่าวะเนี่ยเดี๋ยวนะคู่แรกเลเกอร์บอสตันเนาะคู่สองเลเกอร์ปะทะกับซิกเซอร์และคู่สามเป็นเลเกอร์เจอกับไมมี่ฮีทอันนี้คือสามอันดับแรกที่อยากให้เจอนะครับที่น่าจะเรตติ้งดีที่สุดและต่อมาคือเดนเวอร์นักเก็ตมาเจอกับซิกเซอร์อันนี้เรตติ้งดีสุดและอันดับที่ห้านะครับคือเดนเวอร์มาเจอกับบอสตันเซลติกและอันดับสุดท้ายครับก็คือเดนเวอร์เจอกับไมมี่ฮีทคู่นี้จะเหงาสุดเพราะไม่ได้เคยมีประวัติศาสตร์อะไรร่วมกันมาเลยแถมผู้เล่นก็เป็นโอเคมีซูเปอร์สตาร์แต่ก็ไม่ได้เป็นซูเปอร์สตาร์ที่มีข่าวมีคนพูดถึงอะไรมากคู่ที่ไม่อยากให้เกิดที่สุดเลยก็คือนี่แหละครับไมมี่ฮีทเจอกับเดนเวอร์ครับอย่าเจอกันเลยครับผมขอร้องนะอาจจะดีก็ได้ไม่รู้อ่ะแต่ท่านผู้ชมคิดเห็นว่ายังไงครับในคู่ชิงท่านผู้ชมอยากให้ใครเจอใครก็เม้นบอกกันหน่อยนะเดี๋ยวเราจะทำการโหวตกันผมเชื่อว่าพอเข้าสู่รอบชิงเนี่ยไอ้เครื่องจักรไอ้เครื่องพิมพ์ผ้าเครื่องอะไรของผมที่จะมาทำกางเกงมันทำเสร็จพอดีแล้วผมจะทำกางเกงที่เป็นคู่ชิงกันซึ่งใครที่ทายถูกเดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาคลิปนี้เพื่อสุ่มครับว่าใครจะได้รับกางเกงไปแบบฟรีๆอ่ะเล่นเกมแบบนี้กันดีกว่านะโอเคสำหรับคลิปนี้น่าจะยาวมากพอแล้วครับผมอัดมาสามสิบห้านาทีโอ้โหเจมส์กับเจษพี่ขอโทษพี่จะไม่ <laughs> พี่จะไม่อัดยาวอีกแล้วไม่ พูดไปงั้นแหละสุดท้ายมันคลิปก็ยาวเหมือนเดิม